เฮ้ย
สกินระดับครูเซโก้โก้โก้
เฮ้ย เริ่มเลยแล้วกัน เฮ้ย หรือว่า ผมจะไม่คาดหวัง มันเป็นอย่างนี้ตลอดแหละมาให้ตกใจเล่น นั่นเห็นไหม skin ใหม่2ตัว ใหม่ตรงไหนวะ เฮ้ยมาอีกแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเก้าอี้กัน เฮ้ยมาให้คาดหวังเล่นอ่ะเอาจริงนะ มันมาให้คาดหวังเล่นมา ดวงดีกี่โมง แบบมันจะมีแบบสักครั้งไหมที่แบบเปิดไลฟ์มาสุ่มได้แล้วก็ปิดไลฟ์เลยมันจะมีสักครั้งไหม โอเคทอง เออไม่คาดหวังครับ นั่นไงเปิดเพลงใจก่อน เมื่อกี้นี้ฉันเห็นนะมันไม่บินนะ ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณครับ ว้าว อีกแล้วเหรอไม่คาดหวังเท่ากับ หวังว่าในไลฟ์จะได้ยินนะครับ มันก็เกลือเหมือนเดิมแหละ ตื้อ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  ไม่ได้เหรอ มันไม่ได้จริงเหรอ เฮ้ย ดูเหมือนทรงจะได้รอบนี้ผมว่ามั่นใจผมมั่นใจ เฮ้ยไม่ได้อีกแล้ว อะไรสุ่มเล่นกันล้างดวงแป๊บ ดวงเล่นอะ พอได้รีดวงนั่นเห็นไหม มันเป็นอย่างนี้เอาไหมอีกรอบนึง เอาเฮ้ย ข้ามได้ไหมอะเอ้า <laughs> โอ้ย รู้สึกได้กินว่าตัวเองจะโดน ไม่ได้วะ <laughs> รู้สึกแปลกๆ <laughs> อะไรวะหลาย อะไรวะ <laughs> ผมว่าแปลกๆละผมว่าได้กินแบบตัวเองก็จะโดนการันตี จบครับไม่ได้เอ้ยจะสปอยดิ มันจะไม่ได้จริงเหรอพี่ ไม่เปิดเพลงแล้วงอนละงอนเกม เฮ้ยมัน แปลกๆตั้งแต่ออกไอ้สายลมแล้วมันไม่ควรจะออกนะมันควรจะล้างดวงดิ นะมันควรจะล้างดวงนะ <laughs> มันไม่ควรจะออก โอ้ my god โว้วโกชีต ล้างดวงอีกรอบหนึ่งผมมั่นใจว่ามันเป็นการล้างดวงเว้ยนั่นเห็นไหมล้างดวง อ่ะพ่อม้วนมาแล้วรอบนี้ผมจะกดจริงเฮ้ย หรือว่า ไม่คาดหวังนะครับผมแบบไม่คาดหวังอยากได้ skin มาร์แลนด์ฮาโลวีนป่ะ เท่าไหร่อ่ะหมดไปเท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่ มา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  ฉลอง เย่เย่เย่ เย่โยชา โอชา โอ้ยนึกว่าจะโดนแบบนึกว่าจะหมดแบบ แคปก่อนแคปอวด